หรอแล้วเวสเกตมา
ใช่ เวสเกตก็เวสเกตก็ง่าย
อันไหนใกล้กว่ากันถ้าเวสเกตก็จะเอาของไปคืน
มันไปเวสเกตก็ได้
อ๋อคิดก่อนแล้วกัน
ไปเวสเกตก็ได้ค่ะ
จ้า ต้องออกกี่โมงดีอะถ้าเกิดให้มาทันอะ
ต้องออกจากที่นู่นประมาณ5:30 6:00 5:30
อะไรนะกินข้าว6 โมงแล้วถึง5:30 6 โมงออก
ไม่มันใกล้ มันใกล้แล้วเดี๋ยวถึงอ่ะ
โอเคอ่ะ
โอเคค่ะ
เวสต์วิวมีอะไร คุณนาเวสต์วิวมีอะไร อุ๊ยเสือมา แต่งหน้าตามเสือก่อนนะคะ อุ๊ เสือจะแต่งหน้าสวยนะแต่เสือแต่งหน้าเร็วไม่ได้ แต่พี่แก้มแต่งหน้าเร็วได้ เสือแต่งหน้าสวยแต่เสือแต่งหน้าเร็วไม่ได้ เสือแต่งหน้าในพื้นที่ที่มันสั่นไม่ได้ แต่พี่แก้มแต่งหน้าในพื้นที่สั่นได้ พี่ไม่ได้ขิงนะเสือ พี่ไม่ได้ขิงพี่ไม่ได้ขิง พี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่ได้ว่า เสือเดี๋ยวให้ฟางเช็คคิวไปนะเยอะมากงานจะอ้วกแตกแล้วตอนเนี้ย เดอะมอลล์บางแค เซ็นทรัลก็สะดวกแบบเป็นแถวบอล บางแคเสร็จนะ เสร็จแล้วครับไม่มีการซ่อมแซมแล้ว แล้วพี่พีเขาอยู่แถวนี้ยังไงคะหนูงง ค่ะกลับรถ จะติดตรงเส้นหน้าบ้านพี่พีท เวสเกตเดินอีเกียเลยแต่ว่าต้องมีของเอาไปเปลี่ยนที่อีเกียอยู่ล่ะ เสร็จยังพี่จุ๋มอาบน้ำยัง
พี่เหรอ
เออ
อาบแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนกางเกง แต่ว่าอันนี้ก่อนขอไปใส่เก็บขยะก่อน เก็บขยะ
ชอบดูพี่บุ๋มแต่งหน้า พาเลตตาของเกาหลีบ้านเนี้ยตอนนั้นพี่เอามาขายอยู่
เอ้าดูเอาถุงขยะ
คุณจุ๋มเขาก็เดินง่วนนะคะ
ฮะ